น้องมานี่หน่อย อาหารจานนี้พ่อครัวทำยังไงทำไมรสชาติมันถึงได้เค็มขนาดนี้
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณมะนาวเดี๋ยวฉันลองชิมดูนะคะ คุณมะนาวคะอาหารจานนี้ก็ไม่ได้มีรสชาติเค็มอะไรนี่คะ
นี่แกพูดแบบนี้แกหมายความว่าลิ้นของเราสองคนมีปัญหากันเหรอ
เปล่านะคะฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
อ้าวคุณมะนาว มีเรื่องอะไรกันเหรอครับ
นี่คุณ วันนี้คุณทำอาหารยังไงของคุณคุณรีบไปทำอาหารจานใหม่ให้คุณมะนาวเลยนะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบไปทำใหม่ให้เลยนะ
ไม่ต้องทำแล้วค่ะ คงเป็นเพราะว่าวันนี้อารมณ์ฉันไม่ค่อยดีมั้งคะ
ผมก็ว่าอยู่ เพราะอาหารจานเนี้ยผมทำตามรสชาติที่คุณมะนาวต้องการเลยนะครับ
งั้นเอาแบบนี้แล้วกัน
คุณมะนาวต้องการอะไร พูดกับผมได้เลยครับ
เอาแบบนี้ดีไหมครับคุณมะนาว เดี๋ยวให้ภรรยาของเขาอะร้องเพลงให้คุณฟังสักเพลงหนึ่งเพื่ออารมณ์ของคุณจะดีขึ้นมาบ้าง
ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนี่
คุณมะนาวครับ พวกเราสองคนทำงานอยู่แต่ในครัว พวกเราสองคนร้องเพลงไม่เป็นหรอกครับ เดี๋ยวพวกเราสองคนน่ะยังต้องไปทำกับข้าวอีก งั้น พวกเราสองคนขอตัวไปก่อนนะครับ
นี่ครับคุณมะนาว
20,000 50,000 100,000 200,000
คุณมะนาวคะเดี๋ยวฉันร้องเองค่ะคุณมะนาวอยากฟังเพลงอะไรคุณมะนาวบอกฉันได้เลยนะคะ
เพลงค่าน้ำนม พี่นันคะ ทางโรงพยาบาลบอกว่า อาการของแม่เราตอนนี้ ถึงแม้จะรักษาไปก็ไม่มีประโยชน์ พี่ดูก็น่าจะรู้ ถ้ารักษาต่อไปแบบนี้ หนูก็ไม่มีปัญญาจ่ายค่าโรงพยาบาลแล้ว พี่อย่าโทษหนูเลยนะคะ
ที่รักคะ เราจะทำยังไงกันต่อดีคะ ถึงแม้ว่าอาการป่วยของแม่ เปอร์เซ็นต์การรักษามันจะน้อยมาก แต่ฉันก็ไม่อยากหยุดการรักษา
คุณไม่ต้องกังวลนะที่รัก ยังมีผมอยู่ด้วยทั้งคน ถ้าเงินเราหาไม่ได้จริงๆอ่ะ เราก็ขายร้านนี้ เงินที่ได้ก็น่าจะพอค่ารักษาพยาบาลแม่ของคุณอยู่
ฉันก็ไม่ได้มีเงินมากมายที่จะช่วยเหลือพวกคุณหรอกนะ เงินนี้คุณเอาไปรักษาแม่ก่อนเลย
คุณมะนาวคะ เดี๋ยวฉันทำเอกสารกู้ยืมเงิน ถ้าแม่ของฉันหาย ฉันจะรีบเอาเงินก้อนนี้มาคืนคุณมะนาวนะคะ
แล้วใครบอกให้พวกคุณคืนล่ะ
ไม่ได้นะครับคุณมะนาว
ที่ฉันช่วยคุณไม่ใช่เพราะว่าฉันมีเงินมากกว่าคุณ แต่ฉันเห็นถึงความกตัญญูของคุณ ที่มีต่อผู้มีพระคุณของคุณ คนเราทุกคนก็หนีไม่พ้นเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น แต่สุดท้ายเราก็หนีเรื่องพวกนี้ไปไม่ได้ ขอแค่เราพยายามทำมันให้ดีที่สุด ไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไง อย่างน้อยๆเราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลัง การใช้ชีวิตมันลำบาก เราต้องยิ้มและกัดฟันสู้ไปกับมัน เงินนี้คุณรับไว้นะ แล้วก็รีบไปดูแลแม่ที่โรงพยาบาลได้แล้ว
ขอบคุณคุณมะนาวมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะคุณมะนาว